สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมารีวิวปืนมรดกนะครับ ยี่ห้อไบคาล ปืนในตำนานนะครับ ที่คลิปก่อน EP ที่ 1 นั้น เอาไปให้อาจารย์พินโยนะครับ ได้ modify นะครับ เดี๋ยววันนี้เราดูกันเลยครับว่าเราไป modify อะไรมาบ้าง นี่ก็จะเป็นกล่องของสั่งจาก Lazada นะครับ ก็ สามารถเลือก ซื้อได้นะฮะ กล่องนี้ก็ราคากล่องก็ประมาณ 1,500 บาท นะฮะ นี่ก็เป็นไบคาลนะครับ ที่ทำ modify มาแล้ว กับอาจารย์พินโยนะครับ นี่นะฮะ ก็ ตัวงานนี้เรียกว่าเนียน มากนะครับ สนิมนี้ ไม่ต้องคุยกันอีกนานเลยครับ นี่จะเป็นตัวลำกล้องนะครับ ปืนปลอดภัยแน่นอนครับ <laughs> ไม่มีลูกอยู่แล้ว นะฮะไม่มีลูก แล้วก็เป็นลำกล้องแบบสั่งพิเศษนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ยิงลูกโดดได้นะครับ สามารถยิงลูกโดดได้ ตัวลำกล้องนะครับ สั่งพิเศษแบบ สามารถยิงลูกโดดได้ เป็นลำกล้องกลมนะครับนี่ฮะ ผิว ยิงทรายนะครับ แล้วก็ชุบฮาร์ดโครมเลย เพิ่มความหนาให้เนื้อเหล็กไปอีก แล้วก็ เดิมเป็น ศูนย์ลูกปัดนะครับ ตัวนี้ เราก็ทำการใส่ ศูนย์เล็งไฟเบอร์ออปติกนะครับ อันนี้เป็นศูนย์ยิงกลางวันนะครับ มันไม่ใช่ night sight แต่ก็ ในแสงที่มี เรียกว่าที่มีแสงมากนะครับ ก็ ชัดนะครับ ถ้าส่องก็นี่ เล็งง่ายครับ แนะนำเลยตัวนี้จำเป็นครับ ต้องติด เข้าศูนย์ไวครับ แล้วก็ พิเศษขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ นี้สั่งทำเลยครับผม ปากบ่อครับ เรา เดิมมันเป็นปากปกติครับ นี่เราก็ไป modify บ่อโชคมาใหม่นะครับ โชคนี้ก็จะเป็นโชคเบอร์ 5 สำหรับยิงลูกโดดนะครับของ Benelli เนี่ยเบอร์5ก็ สังเกตตรงนี้นะครับมี5ขีด ไหนว่านี่ ประมาณนี้เห็นไหมครับโฟกัสไม่จับอีกเอา นะตรงนี้ฮะ5ขีด1 2 3 4 5นะครับ ก็ เราก็จะมาเปลี่ยน กับ ตัวนี้ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง เป็นโชคเบอร์1นะครับก็จะมีขีดเดียว เห็นไหมเอ่ย ครับ ใช่ครับเนี่ยตรงนี้ครับ เบอร์1นี่ก็ ไว้สำหรับ เรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับยิงลูกปลาย นะครับมีเบอร์1เบอร์3เบอร์5ที่นิยมใช้กันนะครับ ยิงลูก9ลูกปลายแล้วก็ลูกโดดหรือลูก buckshot นะฮะ ก็ เดี๋ยวไว้มีเวลาเราจะเข้าสนามแล้วก็เดี๋ยวไปทดสอบกลุ่มกระสุนกันให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นยี่ห้อ Benelli นะครับแล้วก็สำรองมาแค่2โชคก็พอแล้วนะครับเพียงพอแล้วเราไม่ใช่ นักล่าไม่ได้ออกล่าสัตว์อะไรขนาดนั้นนะครับก็ติดเอาไว้ เป็น อะไรแต่ง ให้สวยงามเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของลำกล้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ส่วน กระโจมมือนะครับกระโจมมือนี้ก็จะเป็นงานไม้นะครับ แล้วก็มี ตัวล็อกสลักล็อกตรงนี้ก็ พ่นทรายชุบฮาร์ดโครมเหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งคือเรื่องของพานท้าย ตัวที่3เป็นของพานท้ายนะครับพานท้ายนี้ก็จะเป็นงาน ไม้เลยนะ เรียกว่าคลาสสิกมาก ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ก็สภาพยังดีอยู่ครับ นี่ พ่อก็ใช้ถนอมมากยกเว้นเรื่องของอายุเวลานะครับเรื่องของการเก็บรักษา ก็อาจเกิดสนิมได้เพราะมันเป็นเหล็ก <laughs> นี่ครับยี่ห้อไบคานเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับไบคาน รหัสก็จะเป็น IU18E เนาะถ้าเห็นกันนะครับ นกนอก ตัวนี้ นะครับ ก็ อาจารย์พิญโยก็ทำ เรื่องของงาน modify งานปรับแต่ง ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับพ่อมดลูกซองนะครับ สวยงามครับอันนี้ งานเรียบร้อยมาก ครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูนะครับ ก็จะมีส่วนของ ลำกล้องนะครับ กับพานท้าย แล้วก็โจมมือนะครับ เรียบร้อย แม่กล้องเก็บไม่หมดเลยนะ <laughs> เห็นไหมครับพอได้ไหมเอ่ย เงาวับ <laughs> ก็เรียกว่าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ นี่ร่องรอยการใช้งานนะครับ แต่ก็สภาพผมคิดว่าถ้าเป็นมรดกนะครับเราก็มาทำให้เขาสะอาดนะครับสะอาดสะอ้าน เพิ่มขึ้นเป็นปืน Modify ไว้ครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ไว้คลิปหน้าเราจะพาไปดูปืนอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับ Facebook นะครับเพจ รถบรรทุก Isuzu นะครับก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ